ป้าจะทำผัดไข่เนื้อค่ะ มีน้ำมันหอย มีซีอิ๊ว มีไข่สามใบ สามคน ผักคะน้าไม่มีค่ะ ผักนี้แทน ป้าทำสองหม้อเลยค่ะ <laughs> สองกระทะเลย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหม <laughs> วันนี้ทำราดหน้าค่ะ เนื้อจากที่เหลือจากทำซีอิ๊วเมื่อวานเนี่ย เส้นใหญ่ ใส่กะหล่ำเหมือนเดิมค่ะ เลือกไม่ได้ อยู่นี่เลือกผักไม่ได้ค่ะ นี่เครื่องปรุงซีอิ๊ว น้ำมันหอย กระเทียม เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ราดหน้า เหนียวดีดี